สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่381ตารางวา โฉนดคุดแดงนส4จครับแปลงนี้เราขายอยู่ที่ยกแปลง 350,000 บาทครับ ราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้า ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ สอบเขตนะครับแปลง381ตารางวาตรงนี้ ซึ่งปัจจุบันครับเป็น ที่ที่ปล่อยว่าง มีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับขึ้นเต็มเลย มีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวครับไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแปลงนี้ จากตรงนี้ออกไปทางหลวงชนบทครับระยะทางประมาณ400เมตรจากตรงนี้ไป สถานีอนามัยบ้านก่อแดงครับระยะทางประมาณ500เมตร จากตรงนี้ไปองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหอยครับระยะทางประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ128กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ116กิโลเมตร จากตรงนี้ไปบางแสนระยะทางประมาณ124กิโลเมตร ถ้าลูกค้าทำงานอยู่โซนนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีครับจากตรงนี้ไปนิคมระยะทางประมาณ15กิโลเมตรเท่านั้น แปลงนี้ครับก็เหมาะมาทำบ้านสวนครับ เป็นแปลงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ เราต้องมาเคลียร์ลิงออกนะฮะในการที่จะทำบ้านพักอาศัยครับ ทางเข้ามาเป็นทางคอนกรีตถึงหน้าแปลงเลยนะครับตรงนี้ แปลงนี้หน้ากว้างประมาณ11เมตร และก็ลึกยาวลงไปตามสัดส่วนครับเนื้อที่381ตารางวาตรงนี้ สำหรับลูกค้าสนใจครับก็ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ
ฮะ
ได้มือข้างหน้า
ได้
มันไม่คืออะไรเนี่ย
ที่เขาเป็น
หาตอน
โอ้มันหักทับเลย
มันไม่มีบา
หักทับเลย
ไม่มาหา
ซ้อมมัน
ลง
แต่ว่าจะ ซ้อมไปเรื่อยเลยดิ
นี่ครับ
เห็นว่าจันหมดเสา
เห็นไหมนะ
ไปให้ได้บัด
นั่นแหละหมดเข้าไปนี่
อ๋อ โอ้บ่ได้บกไงตัวนี้
ฮะ
ต้นบกไง
ต้นบกไง
แม่นบ่
บ่ได้ บ่อยู่ในที่
พยายามลองเอา ข้อดิ
รีบไปกวาดไปสิ ทำอะไรก็ทำ
เอ้า ที่ลากหลังไปดิที่จะลากไปทำไม
หัวมันจะติด
เนี่ยติดตั้งแต่นี่แล้ว
เอาเสียไปลากไปเนี่ยเอา หัวนี่
ติดไหมอ่ะ ข้ามไปดิ
ไม่ติดแล้ว มันตึงทางนี้เปล่าเนี่ย
ที่ไหนจะดึงกันนู้นไปนู้น
ไปไป อย่าเหยียบสิ
พี่ยืนบังดิ ยืนบังดิ
ตรงเหียมาเก็บเห็ดขนาด
แถวนี้วะ
นี่แหละผมมานั่งเก็บอยู่เนี่ยทีเดียว
เฮ็ดหยัง โอ้
มีกระต่ายเห็ด เดี๋ยวต้อง
มุมพุ่นเห็นบ่ มุมพุ่นเห็นบ่
เห็น
เออ
ถนนเราไม่เห็นแน่นอน มองถนนเราไม่น่าเห็นเพราะว่าถนนใหม่ ช่วงเห็ด มันดำไปเลย
กันไว้เป็นสองแปลงเลย โอ้เนี่ยมันลมๆนี่แสดงว่าไม่เฮ็ดปวกนี่
มันลมอยู่เอาไปตี
โอ้ ลกทึบบ่
ลงยาก ต้นไม้สูง
แข็งบ่
โค่นคักๆ นี่เป็นโค่นปวก
โอ้
ดังปักปัก
เลิกแล้ว หรือบ่ทันมาตรฐาน
เดี๋ยวพวกนี้ไม่โยกเลย
<laughs> ไปที่เขามาเนาะหรือหกปะนี่
พวกหาเห็ด
ว่ามาอยู่แม่นบ่
หมอหนาเห็ดออกมันออกมามันอย่างเว้ย
โอ้บ่ได้เอาสเปรย์มานำเนาะสีแดง
เปียกเบิด เอาคนละเครื่องทางเว้ย ทางนี้เครื่องนึงทางนี้เครื่องนึง
โอ้ <coughs> สร้างไข่ บอกไม่มันสร้างซื้อดิ
เขามีแต่สร้างหน้าวัดนี่สร้างไข่
เออสร้างไข่ <laughs> อ้าว สวยงาม ยุ่ง จากงานเนาะฟังนี่ เดี๋ยวจากงานเนาะ
สามงานเหรอ
ฟังนี่เนาะ
สามงานเนี่ย
ถางขึ้นไปนี่
แม่นบ่
ต้นนี้ยังนอนหน่อยๆเนาะ
ถึงมั้ง
ต้นย่างบ่หัก
บ่แม่น
ฮะ
หามัน
เนี่ย
เฮ้ย
นี่ ปลายหัก
เฮ้ยไปหักให้บ่แม่นนี่
แมน
นี่
มงมางบ่
ไปหักมันจะแม่นมึงมา ต้นดินไปอันเด่นเขา รอบหนึ่งนึงมันมีคนมาถางเขาบอกมาถาง แม่มันโป่งได้ยังจ้ะ
ต้นเตาเลยจะไปเกี่ยว
ใช่ล่ะ
นี่สิเตา
เออตาว แกงได้แซ่บเด้ แต่ว่าสู่ไว้บ่ได้หรอก
เอาไว้ผสมใช้ก็ไหว
บ่
แต่เตาเองมันก็บ่ขม
เออตาวหลาย ตาว
ปลาเห็ด
ฟังทั้งพี่ล่ะจันหมด
ต้องหันเห็ดปลาต้องหันเห็ด
ทั้งพุ่นได้บ่ไอ้ต้นเปื่อยสองต้นน่ะ
มื้อแน่ใจต้องเบิ่งว่ามันแนวเป็นโค้ง
ต้นนี้มันบ่ถึงมันต้องมาหักต่อ
ตัดขึ้นมานี่แล้วมั้งเนาะ
เออไหนใช้วิธี แม่นบ่แต่ต้นลงมาถึงต้นตะเกียบ
เออบ่ถึงต้นตะแบก
เขาวัดก็ผมไม่ถึงถึงไปต่อเขา ที่เขาวัดอันเก่าเขาไว้ ไม่ควรไปถึงสุด
เดี๋ยวหมอเขาเป็นคนอันนี้มันจะเขียนก็มาต้นนี้แหละนี่ ต้นบักลิวปลาดิ
มันต้องเล่นกับอันหุ่น
มันจะเขียนมาทางเราทางพ่อ ต้องมาถางเนี่ย
ต้องมีต้น
เราเนี่ยบ่เถอะอะไรเขาพูดอยู่นี่มัน
นี่น่าจะถึงนี่แล้วทีนี้เสาอันนี้
อันนี้เขาขุดเขาฝังเขาบดเขาได้ดึงละมั้ง
ฮะ
ต้องถางแนวนี้มาที่เห็น เนี่ยเขาฝังไว้หนึ่งที่เขาฝังไว้เขามาฝังเขามาฝังวัดซื้อเขาบด ที่พวกเจ้าของทีเขามาบไดดึงเห็นเขามาวันเล่งเอากับไส้โหลดนะ
มันต้องมานี่มันต้องไปนี่
บ่ามันถึงไปกินในฝุ่นบ่
แนวหลอกไปนี่
เดี๋ยวผมหูหรอก ถ้าทางให้มันตรงกันเหมือนกันแน่ก็หูจะ
แนวนุ่มหลอก
เบิ่งในแผนที่มันเหลี่ยมมันไม่ได้เฉียดเป็น
เออเฉียดไปหน่อยนึง
เออ
เฉียดมุมไหนมุมนี้หรือมุมหุ่น
มุมบ้านนี่ก็คือเขาไปรักเลย
อ๋อ
แม่เขาไปพูดมัน รักนี่มุดอยู่พี่รักอยู่ที่แม่น
เออ
ที่เรา
ในมะขาม100 ปีน้ำนี่ เห็นปะ มะขาม100 ปี
ตรงทางให้มันตรงกันวันที่อัน
เชิญ ก็เกิดตรงนี้ตรงนี้แล้ว ใช่ไหม
รัศมีมันตกนี่เหรอพี่
ใช่มันแค่ตรงนี้
อ๋อ
อยู่ในเวิร์กนี่
ดินเดิมแล้วน่ะ
ดินเดิมเลย อยู่ดินเดิมแล้วมันหาไม่เจอแล้ว นี่ก็หลุด เฮ้ยนี่ไง
เห็นไหม
เดี๋ยวพี่
โอ้แม่นแท้
ไหนได้เหี้ยก้อนหิน ก้อนหินนี่ดิ
น่าจะใช่อยู่นะ
บอกแล้วว่าพอขุดอีกหน่อยไม่น่าจะเจอ
กลมบล็อกเลย โอ้ย
ไอ้สัส เดี๋ยวกลมด้วยนะ
หลังต่างๆนะ
เกลือ ตรงไปตรงไป เหยียบไปปัก